วันนั้นฉันก็มองโลกไม่เหมือนเดิม สิ่งที่สวยงามในชีวิตที่พบเจอ คงไม่เหลือคุณค่าอีกแล้วถูกมันแทนด้วยดวงตาคู่หนึ่งของเธอ ปฏิทินจากนี้มีไว้เพื่อนับวัน นาฬิกามีไว้เฝ้าคอยนับนาที ของชีวิตฉันนับต่อจากนี้ ที่จะมีไว้เพื่อเธอเท่านั้น ขออยู่ในชีวิตที่เหลือของเธอได้ไหม อยากลืมตาแล้วได้พบเธอจนวันสุดท้าย อยากเป็นคนที่ได้นอนดูดาวข้างเธออีกหมื่นวันและไม่จุมพิษเธอสักล้านครั้ง อยู่กับฉันไปนานๆนะเธอ ยังมีเพลงรักเป็นพันบทเพลงรอฉันให้เธอได้ฟัง ยังมีอีกหลายทริปที่เรานั้นยังต้องไปเที่ยวด้วยกัน ไม่รู้มีเรื่องที่ยังสำคัญลูกเราที่สักวันจะเกิดมา ด้วยพันธสัญญาความรักของเรา และเป็นกับหางดวงหนึ่งที่ยังโคจรในอวกาศ ในช่วงชีวิตจะมีหนึ่งครั้งที่มองเห็นได้ด้วยตา ดาวที่ฉันยังไม่เคยเห็นมาก่อน ขอให้ถึงวันนั้นได้มีเธอรอดูมันด้วยกันกับฉัน ขออยู่ในชีวิตที่เหลือของเธอได้ไหม อยากลืมตาแล้วได้พบเธอจนวันสุดท้าย อยากเป็นคนที่ได้มาดูดาวข้างเธออีกหมื่นวันและไม่จุมพิษเธอสักล้านครั้ง อยู่กับฉันไปนานๆนะเธอ
มาเดี๋ยวพี่พาไปดูดาว เห็นไหมน่ะ
ดาวสวยไหมครับหมามา
ขออยู่ในชีวิตที่เหลือของเธอได้ไหม อยากลืมตาแล้วได้พบเธอจนวันสุดท้าย อยากเป็นคนที่ได้มาดูดาวข้างเธออีกหมื่นวันและไม่จุมพิษเธอสักล้านครั้ง อยู่กับฉันไปนาน นะเธอ อยากเป็นคนที่ได้นอนดูดาวข้างเธออย่างเมื่อวาน ได้ไปจูบที่เธอสักครั้ง อยู่กับฉันไปนานๆนะเธอ
เฮ้ยอย่ามองนานได้ไหม
อันอันอันนี้คืออะไรเนี่ย อันนี้คือแก้แค้นเหรอเนี่ย
เอา
ดูเหมือนแก้แค้นนะ
พี่อยากลองอะไรใหม่ๆบ้าง
แล้วแล้วแต่คุณเอาคืนเกิน มันเกินไป
คือ
มันเกินไป
คือ ด้วยด้วย blocking ของเราเนี่ย มันเป็นของหนูแล้วไงเมื่อวานอะ พี่ก็เลยแบบว่าอยากเอออยากมีความรู้สึกว่าอยากจูบป๊าป๊าบ้างอะไรอย่าง
ไม่ไม่ โอ้โห แต่เขาโกงผมอีกแล้วนะมัมหมีมัมหมีเขาโกงผมตลอดเลย
ไหนไหนพี่
เมื่อวานอ่ะ เมื่อวานคือผมทีเดียวนะ
อ่าฮะอ่าฮะ
เมื่อกี้คุณกี่ที เมื่อกี้กี่ที เมื่อกี้กี่ที โอ้โห โกงกันเห็นเห็น
นิดๆหน่อยๆนะไหนพี่ขอเช็คก่อนมีอะไรไหมเนี่ย เห็นไหม พี่จุ๊บแบบ waterproof นะ
waterproof เนี่ย แล้วเมื่อวานอ่ะ
หนูไม่ waterproof ให้พี่เลย
เมื่อวานค่อนข้างจะแดงนะ
โอเค แดงแดงไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับ พี่ให้อภัยนะ
อ่าโอเค โอเค waterproof ก็ให้อภัยเหมือนกัน
โอ้ยเอาขอเสียงดังๆนะครับให้กับผู้ผู้แพ้วๆหน่อย